ตู่ครับถ้าพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำ
อโป
เจ็ดแปดเก้า
Trainee
หมู
อาหาร
มัง
อาโป
ไปไปไป
พี่เหว่งเอาละพี่เหว่งจ้องจะเล่นผมละ
นี่พี่เหว่งกำลังจะเปิดตั้งแต่ต้นว่าเป็นศัตรูกับน้องๆเหรอครับ
พี่มีตู่กับปายเป็นพันธมิตร
หนูอยู่ข้างน้องๆอยู่แล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา สี่ต่อหนึ่งก็สู้ไม่ได้หรอกน้อง เอายัง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคำต้องเชื่อม วันนี้ผู้คนมากหน้าหลายตาครับอยู่กับน้องๆเจ็ดแปดเก้า Trainee
สวัสดีครับ กับอีกสองสุภาพสตรี
และอีกหนึ่ง
ปูชนี เฮ้ยไม่ใช่หนึ่งนะมึงด้วย
คือปูชนียบุคคลเนี่ยแปลว่าบุคคลผู้ควรค่าแก่การเคารพบูชาผมยกตำแหน่งนี้ให้พี่เหว่งคนเดียวพอ
ไหว้ไหว้ไหว้พระครับลูกๆสวัสดีครับหลานสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
อ่ะน้องๆที่มาเป็นแขกรับเชิญของเรามีใครกันบ้างแนะนำตัวกันหน่อยครับ
สวัสดีครับมินครับ ยูวาตานาเบ้ครับ
สวัสดีครับเจครับ
สวัสดีครับผมเฟรมครับ
สวัสดีครับอเล็กครับ สวัสดีครับอ๊อตโต้ครับ
โอเคจำได้ยัง
ผมจำได้แล้วพี่จำได้หรือเปล่าทีมงานครับขอใบแปะกล้วยให้พี่เหว่งหน่อย
เอาเอาใบแปะกล้วยโลนึงชโลมตัวทอมหน่อยทอมเนี่ยท่องตั้งแต่เมื่อคืนนะครับพี่เป็นคนสอนท่องวันนี้เอง
โอ้ย
ส่วนปายปายกับตู่เนี่ยเขาจำได้อยู่แล้ว ใช่ไหมตู่
ค่ะ
ถ้างั้นในฐานะที่พี่เหว่งเป็นคนสอนผมเนี่ยผมให้น้องสลับที่ไหมแล้วให้พี่ตอบชื่อน้องโดยการมองจากข้างหลังด้วย
ได้
ไม่ให้ดูหน้าด้วย
ได้ให้หลับตาไปไหมล่ะ เอายังไงเจ ว่ายังไงเฟรมอเล็กว่ายังไง
เอาแล้วสามแล้วสามแล้ว
สามแล้วสามแล้ว
มินพี่กินน้ำไปเยอะหรือยัง
วันนี้ดื่มน้ำเปล่า
แว่นเธอกลมนะ ยูวาตานาเบ้
เฮ้ยทำได้ดี
พี่ไม่ได้ใช้จำพี่เข้าใจน้องๆมันซึมเข้ามาที่ตัวพี่หมดแล้วนะครับแล้วก็เออครั้งที่แล้วก็เคยมานะเจ็ดแปดเก้าอ่ะ
ครับ
ครั้งที่แล้วมีใครมาบ้างนะ
พีม
พีม
ไทย
จินวุกไทยฮาร์ด
ถามน้องๆหน่อยครับว่าเตรียมตัวยังไงบ้างกับการมาเล่นคำต้องเชื่อมวันนี้ครับ
ผมว่าเต็มตัวเยอะสุดน่าจะเฟรม
จะจริงจริงพูดตลอดเลย
ทำการบ้านมาเยอะมากพูดในรถตู้คือมอดมอดเดี๋ยวมอด
พูดคำเดียว
มอด
อะไรวะเนี่ย
ไม่ก็คือผมรู้สึกว่าคำนี้ของพี่เหว่งมันจี้ดี
อ่า
แล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าคิดว่าทุกคนเนี่ยไม่รู้แน่ แล้วอยู่ดีๆพี่ยูก็พูดขึ้นมามอดเหรอจบเลย
รู้ทั้งรถเลย
มันใช้ไม่ได้แล้วมันหมดพลังไปแล้ว
เป็นต้องอัปเดต patch ก่อน
แล้วน้องอเล็กซ้อมมาไหม
อ๋อก็ซ้อมนะครับซ้อมมาเมื่อกี้เลยบนรถแล้วก็แบบตายคนแรกๆด้วยครับ
เอ้า
ใช่
เอาแล้วออโต้ล่ะ
ออโต้เมื่อกี้ซ้อมมาบนรถพร้อมพี่อเล็กเลยแต่ว่าตอนนั้นโต้ได้เข้ารอบชิงอยู่สองคน
อ่าพี่เมย์นะ
ก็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 ของพี่ก็ซ้อมมาเมื่อเช้าเหมือนกันกับพร้อมๆกันพร้อมๆกันแต่ยูยูยูเขาแบบเคลมตัวเองไว้ว่าเขาดูทุก อี พี แล้วเขาแบบชนะแน่ๆ
เขาเซียนเขาเซียน
แต่ตอนซ้อมเมื่อกี้ไม่ดีนะ
แล้วอย่างวันนี้เนี่ยอ่ะไปไปไปมีอะไรพูดพูดพูดหน่อย
นี่ไอเจยังไม่พูดสักคำหนึ่งเลยถามดิ
ถามหน่อยถามหน่อย
เออได้สองสอง
ก็ก็ซ้อมมาบนรถครับมีแบบว่าเล่นกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยบนรถตู้ด้วยก็รู้สึกว่าตัวเองผมว่าวันนี้ผมตึงตึง
อ่าเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันเราอยู่ทีมเดียวกันเจเราอยู่ทีมเดียวกัน
ใช่
วันนี้เนี่ยมีสถิติใหม่ของรายการนะครับก็คือแขกรับเชิญเนี่ยอายุน้อยที่สุดตั้งแต่มีรายการมาเลยนะครับนั่นคือน้องเฟรม
สองเดือน
เป็นเด็กชายคนแรกที่มาเล่นรายการคำต้องเชื่อมนะครับ
เด็กชายคนแรก
แต่แต่กำลังจะเป็นนายนะครับเดือนหน้า
พี่ต้องอ่อนข้อให้ไหม
น้องๆว่าไงครับน้องๆอยากให้ลุงอ่อนข้อให้ไหมฮะ
ลุง
ผมว่าได้นะผมว่าได้นะ
ได้เป็นลุงได้เป็นลุงได้
เป็นเป็นพี่ได้
จะห้าสิบอยู่แล้วด้วย
อ่ะก่อนเริ่มฝากผลงานกันเลยดีกว่าครับ
อ่าผมก็ได้ครับก็สำหรับพวกเรา เจ็ดแปดเก้า Trainee นะครับก็คิดว่าเดี๋ยวจะมีผลงานในอนาคตเร็วๆนี้นะครับก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆวงบัสด้วยนะครับที่เพิ่งเดบิวต์ไปก็ฝากเพื่อนๆด้วยครับ
วงวงบัสเหรอ
ใช่ครับ
บี ยู เอส บัส
ใช่ครับ
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับคำต้องเชื่อม วันนี้นะครับแขกรับเชิญมากันหลายคนนะครับดังนั้นเราจะแบ่งเป็นทีมนะครับแบ่งเป็นรอบกันไปนะครับรอบแรกนี้ก็จะเป็นน้องเจน้องเฟรมน้องยูวาตานาเบ้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ
ปกติพี่เจอขิงมันอ่อนหลายๆต้นมาแล้วอันนี้เรียกว่าเป็นแค่แบบเชื้อของมันเองอะ
ว้าว
เป็นเชื้อขิง
เชื้อขิง
ผมยกให้พี่เหว่งเป็นอาจารย์เลยครับเพราะว่าผิดอะเป็นครูผมจะไม่ทำตาม
อ่ารอบนี้เริ่มที่ตู่นะครับตู่มาทางน้องยูวาตานาเบ้นะครับตู่ครับถ้าพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำ
อโป
เจ็ดแปดเก้า
Trainee
จินวุก
ไทย
พีม
ฮาร์ด
ยู
พี่ยง
ผู้ชาย
พ่อ
หนวด
ผม
ขน
คลาวครับ
แก้มครับ
ปาก
ฟัน
ลิ้น
แดง ต่อต่อต่อ
เลือด
หมู
อาหาร
มัง
อาโป ไป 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 ไปเหรอ
พี่เหว่งเอาละพี่เหว่งจ้องจะเล่นผมละ ปลายง่ายๆพี่เหว่งพี่ปาย
ทำไมพี่ถึงแบบเล็งน้องเลย
พี่เหว่งพี่ปาย
ปายตายเหรอ
ปาย
เอ้าปายตายเหรอ
อาโป อาหาร
ปังเลย
แน่พี่เหว่งจ้องจะเล่นพี่เจ
ขอโทษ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 ผิดคน
challenge
นี่พี่เหว่งกำลังจะเปิดตั้งแต่ต้นว่าเป็นศัตรูกับน้องๆเหรอครับ
พี่มีตู่กับปายเป็นพันธมิตร
หนูอยู่ข้างน้องๆอยู่แล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา สี่ต่อหนึ่งก็สู้ไม่ได้หรอกน้อง
เออ
เอายัง
หนูชอบอยู่ในคนหมู่มากอยู่แล้ว
เออ
อยู่ข้างผู้ชนะ
ใช่
เอายังอ่ะ
โอเคต่อไปนะครับเริ่มที่พี่เหว่งนะครับพี่เหว่งไปทางพี่ตู่นะครับอย่าเพิ่งซ้ำกับที่พูดไปเมื่อกี้นะครับพี่เหว่งครับขอคำนามหนึ่งคำ
คันช่อง
ภาษาไทย
ไทย
ไทยไทย
ไทย ภาษาไทย หนูอยู่ข้างน้องๆอยู่แล้ว อ่ะพี่เหว่งเดี๋ยวหนูกลับไปอยู่ด้วย
บอกแล้วอย่ามาเหิมเกริม
อุ้ยได้เริ่ม
นี่
หมวดอะไรพี่อยากบอก
ไม่รู้
แต่อย่าลืมว่าคำที่ยูยูวาตานาเบ้เริ่มนะครับจะส่งผลต่อเฟรมนะครับ
ครับ
เอายากๆเลยอยู่
เอออยู่ครับขอคำนามหนึ่งคำ
ครับนมผง
แมว
หมา
ขน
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 และนี่คือครั้งแรกที่สามคนสุดท้ายคือแขกรับเชิญทั้งหมดเลย
เฮ้ยขนตอนไหนวะ
เจอพลังของความเด็ก
เออเฮ้ยพลังวัยหนุ่มวะ
เจอเจอเชื้อขิงเข้าไป
เจอขิงนี่ไง
แตกเป็นสปอร์ที่ตัวกูเอง
พี่เบงกลับมา
สามคนสุดท้ายครับน้องยูน้องเฟรมน้องเจรับไปคนละหนึ่งคะแนน เฮ้ย ไม่ธรรมดา
ตึงครับตึง
คนเริ่มคือน้องยูนะครับอยู่บนตะเบ้ครับขอคำนามหนึ่งคำ
เวกเตอร์
ภาษาอังกฤษ
แอปเปิ้ล
มังคุด
สีม่วง
สีสี
สีแดง
สีม่วง
สีม่วงสีแดงครับ
ตายเอาตาย
ตายแบบเงียบๆแล้วอันเนี้ย
โอเคนะครับนั่นแปลว่าคนเริ่มคือเจนะครับ
ได้ครับ
เอาลิปเพิ่มไหมซี่ตั้งแต่หน้าไปถึงปาก มันมันมันกลืนเข้าไป
พี่เหว่งเปิดผมละเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวรอบหน้าเจอผม
นี่
ก็รอให้มาปิดอยู่นะ
เอ้ย
เจครับขอคำนามหนึ่งคำ
โคมไฟครับ
แอล อี ดี
ไม้ขีด
เทียน
ความร้อน
กระทะ
สแตนเลส
อลูมิเนียม
เหล็ก
rust
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
คือตอนแรกจะพูดสนิมแต่ว่านึกไม่ออก
ได้ได้ได้
เมื่อกี้มัน
แพ้ทางเลยตีตีบนหัวเลยลัส
โอ้ภาษาอังกฤษน้องไม่ถนัดเว้ยเราไปทางภาษาอังกฤษกันไหม
หนูก็ไม่ถนัด
พี่ก็ไม่ถนัดพี่พูดเล่นๆ
อ้าวผู้ชนะรอบนี้ครับยูวาตานาเบะ
พี่ยูโคตรเก่งอ่ะ
ตึงนะอยู่ตึงนะ
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
เหนื่อยอะไรอ่ะ
ตาเดียวคือเหนื่อยแล้วอ่ะเขาเล่นกันเก่งเกินไปอ่ะ
เฮ้ยเล่นดีนะเนี่ย
เออเล่นยาวมากเลยอ่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยตู่กับพี่ไปเร็วมากเลย ไม่น่าไปปลายนะ
มันจบยุคของเราแล้ว
ปลายไป ไปทุกตา
ต่อไปเป็นรอบที่สองนะครับคนเริ่มก็คือแชมป์ของเราก็คือน้องยูวาตานาเบะ อ่ารอบนี้นะครับน้องยูวาตานาเบะจะไปทางพี่ตู่นะครับ
ยาวภาษาอังกฤษที่แปลไม่ออก
พี่ตู่วายน้อง
อ่างั้นก็ไปทางภาษาญี่ปุ่นได้เลยไอ้หนุ่ม อ่าน้องยูพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
น้องยูครับถ้าพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำ
การกระจัด
ภาษาไทย
ทอม
ครู
อ๋อไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
มันไม่ได้เป็นครูแล้ว
แว่น
ตา
หน้า
หู
รู
จมูก
ขน
เส้น
ผม
หนังศีรษะ
รังแค
แชมพู
<laughs>
เอาละพี่เหว่งพี่เหว่งเปิดผมละเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวรอบหน้าเจอผม
อันนี้พี่เปิดอ้าซ่าเลยนะไม่เห็นมาปิดเลย ขอโทษขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวมันไม่หนุกไง
โอ้อันนี้เป็นมุกที่แซวกันไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวไม่มีอะไรแฟนคลับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องผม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 ชอบผมชอบเล่นกับน้องเอ็นดูนะครับ
มันเป็นอะไรกับคำว่าแชมพูครับเมื่อกี้ทำไมช็อตอ่ะ
สั่นเลย
พี่ผมก็ช็อตเลยเมื่อกี้ ไปเลยหลายๆอย่างขึ้นมาเลย
อาจจะเป็นหนึ่งในแผนเผื่ออยากให้พี่เหว่งได้คะแนนบ้าง
อุ้ย
ให้มัน
ขอบคุณนะครับเอาปิดกลับได้ด้วยครับลายแล้ว
นั่นแปลว่าเริ่มที่น้องเฟรมนะครับเฟรมไปทางยูนะครับ เฟรมครับขอคำนามหนึ่งคำ
เอนไซม์ครับ
วิทยาศาสตร์
วิชา
เลข
สังคม
นักเรียน
คุณครู
ครู
ใครอะ
ครู
คุณครู
โดนแล้วเจ็ดแปดเก้าหายไปสองคนแล้ว
เอาแล้วยังไง
เอาเหลือละ
เหลือเฟรมคนเดียวแล้วนะรอบนี้
แล้วพวกเรายังเหลืออยู่สามยังไงครับเนี่ย
ผมเป็นแค่เด็กอายุสิบสี่ครับ ผมเป็นแค่เด็กอายุสิบสี่เท่านั้น
เป็นแค่เด็กอายุสิบสี่อ้าวเอาเรื่องอายุมาอย่างนี้
อย่าให้พี่เหว่งเอาอายุมาข่มบ้างนะ อ่ะเริ่มที่ตู่นะครับตู่ไปทางพี่เหว่งนะครับพี่ตู่ครับขอคำนามหนึ่งคำ
เด็ก
อายุ
ผู้ใหญ่
เท็ด Talk
รายการ
การกระจัด
โอ้ย
ตู่ ขอโทษสินะคะ
อ่ะสามคนสุดท้ายครับพี่เหว่งพี่ปายน้องเฟรมรับไปคนละหนึ่งคะแนน พี่เหว่งเป็นคนเริ่มนะครับ น้องปายเตรียมตัวให้ดีนะครับพี่เหว่งครับขอคำนามหนึ่งคำ
บรรพต
สุภาษิต
สุภาษิตภาษาไทยครับพาพา
ภาษาไทย สุภาษิต
นี่เรียกว่าเป็นการประชัน นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของคำว่า generation gap
สิบสี่กับสี่สิบเจ็ด
เรียกว่าห่างกันนิดเดียวครับ
นิดเดียวขอบคุณมากหลาน
น้องเฟรมพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
น้องเฟรมครับถ้าพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำ
คอรัสคู่แปด
ดนตรี
กีตาร์
เส้น
เฮ้ยเส้น
คนละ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 ตอนกันหรือเปล่าเกมเกม
เส้น
เส้น
ผู้ชนะรอบนี้ครับน้องเฟรม พลังแห่งวัยหนุ่ม สองรอบแรกนะครับถือว่าน้องๆ 789 Trainee เนี่ยทำได้ดีมากนะครับ
ก็คือมีแต้มกันเกือบทุกคนแล้ว
ครับ
ยกเว้นตู่คนเดียว
สบายใจเลย
เชิญครับเชิญครับ
เอาละเดี๋ยวเราจะมาแจกคะแนนกันดีกว่าทุกคน
แจกคะแนนให้พี่เหว่ง
เมื่อกี้เห็นฟอร์มทีมของเราแล้วเป็นไงบ้าง
เขาเก่ง
เก่งนะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราอ่ะจะ
เดี๋ยวเราจะ
เปลี่ยนแปลงสถานการณ์
ให้ดีขึ้น
แย่ลง
มาดูว่าจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์มาเป็นแบบไหนนะครับรอบนี้นะครับน้องอเล็กน้องออตโต้และน้องมินนะครับ มารอดูกันคนเริ่ม จะเริ่มที่น้องออตโต้เลยแล้วกัน
ทำไมอ่ะ
ตำแหน่งเดียวกันน้องเฟรมนะเมื่อกี้นี้ น้องออโต้ครับถ้าพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำ
คอนเสิร์ต
เจ็ดแปดเก้า
Survival
รายการ
YouTube
ช่อง
วันสามสิบเอ็ด
จี เอ็ม เอ็ม
ยกกำลัง
เหว่ง
เติร์ด
ทรินิตี้
โฟอีฟ
แอตลาส
บัส
ยง
หยาง
หยิน
สีขาว
เสื้อ
กางเกง
เส้นใย
การถักทอ
ผ้าไหม
รายการการถักทอครับ
การอีกแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรนะคะแพ้ก่อนก็สบายใจดี
เมื่อกี้ผ้าไหมไปต่อไม่ถูกเลย
เฮ้ยพักหลังตู่ฟอร์มไม่ดีเนาะ
อืมสู้ๆนะ
ไม่หนูว่ามันยาวเกิน
อะไรยาว
แบบเล่น
เล่นยาวไปเหรอ ทำหน้าหน้าตากลัวอีกแล้ว
ต่อไปครับเริ่มที่น้องมินนะครับ
ครับ
น้องมินจะเป็นคนเริ่มนะครับเริ่มหมวดหมู่ไหนยังไงก็ได้แต่อย่าซ้ำกับที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับ
ครับ
มินครับขอคำนามหนึ่งคำ
เชียงใหม่ครับ
จังหวัด
ลำปาง
กรุงเทพ
ฝุ่น
พี เอ็ม สองจุดห้า
พี เอ็ม จี เอ็ม เอ็ม ครับ
จี เอ็ม เอ็ม
พี เอ็ม สองจุดห้า สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับ
เดี๋ยวต้อนรับครับ
อุ้ย
โอ้ยตายละ
ถ้าดูสถิติความน่าจะเป็นนะครับเรียงเก็บมาทีละคนนะครับจากฝั่งซ้ายนะครับนี่คือแบบแผนของฆาตกรต่อเนื่องนะครับ ออโต้ครับขอคำนามหนึ่งคำ
สายไฟ
ถนน
ป้าย
โฆษณา
Marketing
หน้าที่
การงานการงาน
การ
หน้าซ้ำหรือเปล่าหน้าซ้ำหรือเปล่า
Welcome
หน้าซ้ำหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
หน้าไม่ซ้ำหน้ายังไม่ซ้ำ
อ๋อหน้าไม่ซ้ำอุ้ย แบบแผนมันเปลี่ยนไปอีกแล้วอ่ะตามไม่ทันแล้วเนี่ย
สามคนสุดท้ายนะครับพี่เหว่งน้องอเล็กซ์น้องออโต้รับไปคนละหนึ่งคะแนน คนเริ่มคือพี่เหว่งนะครับพี่เหว่งครับ ขอคำนามหนึ่งคำ
มานี
มีเงินมีเงิน
มีเงิน
มานีมีเงิน
อ๋อมีเงินไม่ใช่คำนาม
พี่ว่าแล้วว่าน้องๆอ่ะเจอมานีไปต้องมีสะดุ้งอ่ะ
เออ
เพราะว่าแบบเรียนมันเปลี่ยนแล้ว
ใช่
แล้วสมัยนี้ไม่มีมานีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วอันนี้
รุ่นผมมี
มานี
รุ่นผม
คืออะไร
อายุเท่าไหร่
ปิติชูใจไง
เออเนี่ยรู้
คืออะไร
ออโต้ไม่รู้เธอไม่รู้หรอ
ภาษาพาที
เอ้าเอ้ยทำไมไม่ได้เรียนมานีอ่ะ
ไม่รุ่นรุ่นปลายอาจจะไม่ได้เรียนแต่ว่ารุ่นมินอ่ะคือข้อแบบเรียนมานะมานีมาพิมพ์ใหม่
อ๋อเหรอ
มันมีช่วงหนึ่งหายไปแล้วมีเอามาพิมพ์ใหม่
ตัวได้เรียนตัวได้เรียน
หนูเรียน
ไม่ได้เรียน
อ้าวไป
หนูเรียนแหละแต่ว่าหนูลืม
อ้าวแล้วเรียนไหม
ไปไม่น่าได้เรียน
เหมือนกัน
ลืมเหรอ
เรียน
มินอายุเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองอ๋อก็ใกล้ๆกัน
คนเริ่มคือน้องอเล็กซ์นะครับอเล็กซ์กับพี่เบ่งนะครับเอาอีกแล้ว Generation Gap อีกแล้ว
ใจเย็น
ๆโอเคครับ
อ่ะอเล็กซ์ครับพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำ
สายชาร์จ
สายชาร์จสายไฟครับ
ปังเลย
สายไฟ
สายชาร์จ
พลีชีพตัวเองระเบิดพลีชีพ
ผู้ชนะรอบนี้ครับพี่เหว่ง
พลิกสถานการณ์ของจริง
จริงพลิกสถานการณ์มาก
รู้แต่ว่ามันไม่มีไม่มีไงมัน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 ทุกอย่างมันเรียงหมดเลยไง พอดีเล่นกันดีไง
ทุกคนเก่งกันเกินไป
เก่งเกินไป
พี่ไม่อยากเล่นแล้ว พี่เครียด
เอางี้ให้ตู่ไปแต้มหนึ่งก่อนไหม
ถ้าจะแบ่งให้ขอยืมจากน้องดีกว่าพี่เราก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ปัง
ไอ้ทอมนี่แม่งแม่งแซะเก่งจริงๆกูว่าชอบแม่งเลยอ่ะเอามา
พี่เหว่งเป็นคนเริ่มนะครับพี่เหว่งมาทางปายแล้วก็ไปทางอเล็กซ์นะครับ
ของง่ายๆ
ได้ได้ได้
ปายมีกระซิบว่าของง่ายๆนะครับเมื่อกี้ที่ตายไปก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ
นิสัยไม่ดีเลยทอม
พี่เหว่งครับขอคำนามหนึ่งคำ
มีนา
เดือน
สิงหา
น้ำ
คงคา
ธรณี
ดิน
ลม
ไฟ
ต้นไม้
ใบ
หญ้า
วัว
ช้าง
ควาย
สัตว์
กินข้าวไม่ได้แล้ว
เออไม่ได้แล้วจริงๆด้วย
ได้ดีกว่า
แต่เมื่อกี้สงสัยตั้งแต่สิงหากับน้ำอ่ะ
ไม่มีใคร challenge
ผมเกือบ challenge แล้ว
พี่กำลังจะ
เหมือนกัน
เออว่าเอ๊ะหรือมันช่วงน้ำท่วมตอนนั้นวะ
น้ำท่วมเดือนสิงหา
ไม่กล้ารู้สึกป่ะเอ๊ะยังไงวะเนี่ย
เริ่มที่พี่ตู่นะครับพี่ตู่ไปทางพี่เหว่งนะครับพี่ตู่ครับขอคำนามหนึ่งคำ
คิมหัน
ฤดู
ความหนาว
อ่าอ่า เมื่อกี้อยู่แบงค์ไปหมดเลยเมื่อกี้
ตายเพราะความหนาวของพี่ปายนะครับ ออโต้เป็นคนเริ่มนะครับออโต้แล้วก็ไปพี่ตู่นะครับ ออโต้ครับขอคำนามหนึ่งคำ
ป้าย
ไวนิล
ผ้า
พรม
การเดิน
รองเท้า
ส้นสูง
รองเท้า
ไอ้ตู่ได้แต้ม
เออเอาละครับ อ่ะสามคนสุดท้ายนะครับพี่เบ่งออโต้พี่ตู่รับไปคนละหนึ่งคะแนนนี่เป็นหนึ่งคะแนนแรกของพี่ตู่ซะด้วย
ดีใจเลยค่ะ
เออ อ้าวคนเริ่มคือน้องออโต้นะครับออโต้ไปทางพี่ตู่นะครับ ออโต้ครับขอคำนามหนึ่งคำ
คอนกรีต
ปูน
ซีเมนต์ ตึก
บ้าน
อยากย่าย
แมงมุม
มด
หก
สิบ
เจ็ดแปดเก้า
ศูนย์
ติดลบ
ติดลบ
ตบลิด
ติดลบมันไม่ใช่คำนามว่ะติดลบเป็นคำกริยาครับไม่ใช่คำนาม
เฮ้ยดูหน้าไอ้เฟรมเมื่อกี้ดิ
ติดลบเป็นคำกริยาครับไม่ใช่คำนาม
หน้าเป็นอย่างเงี้ย หน้าแบบว่าเฮ้ย
ไม่ผมกำลังงงอยู่ไงว่าฮะจริงเหรอ
อ๋อ ได้ความรู้เป็นความรู้พี่ก็เพิ่งรู้นี่แหละ
อ่ะเหลือ สองคนน้องๆอยากเชียร์ใครกันครับพี่ตู่กับพี่เหว่ง
เอ้า ไม่ถามชี้นำอ่ะไม่ถามชี้นำอ่ะ เออเขาแต้มพี่เยอะกว่าก็ต้องชนเชียร์แต้มน้อยปกตินะ
ออกแนวบูลลี่ละ
ออกแนว beauty ตรงไหน
ไม่เป็นไรพี่เหว่งพี่เหว่งไม่ได้บูลลี่หนู
พี่ตู่เป็นคนเริ่มนะครับ
ค่ะ
พี่ตู่ครับ ขอคำนามหนึ่งคำ
จุนจิอิโต้
ญี่ปุ่น
จิบลิ
จิบลิ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วคำที่แล้วก็คำนี้
ใช่
จิบลี่
จุนจิอิโต้
จิบลิจุนจิจอจานสระอีจิ
ไม่คือจริงๆหนูอยากหนูอยากให้เป็นของขวัญพี่เหว่ง
อ๋อ
ขอบคุณนะ
รอบนี้ครับผู้ชนะได้แก่พี่เหว่ง
ใครโห เสียงมันมาจากข้างหลังอ่ะ
อ่ะถามน้องๆถามความรู้สึกน้องๆเป็นไงบ้างครับมาเล่นวันนี้
สนุกครับ
จริงฮะ
สนุก
ตอนแรกอยู่บนรถอะนึกว่าจะได้ได้เล่นหกคนพร้อมกันก็เลยเตรียม challenge และเห็นมาเยอะกว่า ใช่แต่ผิดพลาดผิดแผนผิดแผน
อ๋อก็เอาแบบเป็นแบบกลุ่มมา challenge เราอย่างนี้
ใช่
เกมก็คือเกมไม่มีเส้นสายนะครับ เวลาผมชนะผมชนะด้วยความสามารถของผมจริง
ๆและที่แพ้ก็เพราะความสามารถตัวเองเหมือนกัน
แต่ถือว่าเล่นได้ดีนะถือว่าแบบทำได้ดีในในเซตแรกอะนะ สนุกไม่ทำได้ดีสนุกดี
ครับ
คือหลังจากที่เล่นมาหลายรอบอะคือเซตนี้คือเล่นกันนานมากแล้วแบบหาจังหวะ challenge แทบไม่ได้อะ
อันนี้นานจริงพี่หนูไม่เคยเล่นยาวขนาดนี้มาก่อน
ก็เธอรีบตายอ่ะ
นี่คือหนูว่าหนูอยู่นานสุดแล้วที่ได้หนึ่งคะแนนนี่คือ
อ๋อ
หนูว่าหนูได้
เยี่ยมแล้ว
ตอบเยอะแล้ว
วันนี้ถือว่าดีมากขอบคุณมากที่มานะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณเจ็ดแปดเก้าก็ขอให้น้องๆไปสู่เส้นทางที่เติบโตแล้วก็เป็น เอาทำไมอ่ะ
คือ
มันเหมือนรับพรจากคุณพ่อ
เหมือนก็จะดีแหละแต่ก็
ไม่ดียังไงวะ
ดีดีดี
เส้นทางที่เติบโตขึ้นแล้วก็เรากำลังเป็น trainee ใช่ไหมแล้วเราก็วันหนึ่งก็เติบโตขึ้นในเส้นทางที่น้องใฝ่ฝันไงพี่ก็อวยพรตรงนั้นขอให้พบความสำเร็จนะครับ
อ่า รอบหน้าจะมาเป็นเจ็ดแปดเก้าเทรนเนอร์แล้วตอนนี้เป็น trainee ก่อนเดี๋ยวเป็นเทรนเนอร์
ก้าวมาเลย
อ่ะฝากติดตามน้องๆด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับรายการคำต้องเชื่อมวันนี้สวัสดีครับ